สวัสดีค่ะพี่น้อง ตื่นแล้วตื่นแล้ว เตรียมตัวออกไปงาน วันนี้ฟ้าปิดทั้งวันเลย มื้อนี้ฟ้าปิดเบิดมื้อ นอนแซ่บบักคักเลย ที่พักห่างจากงานประมาณ 10 โลค่ะพี่น้อง 10 กิโล วันนี้อยู่บ้านโพนอะไรนะ โพนครก ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์
เอ๊ะคนของ
โอ้ยลืมเอาอันนั้นใส่อัน
ลืมอีหยังจ้ะ
เสียงผู้ใดเปิดเพลง
เจ้าตัวเปิดไว้
เปิดอยู่ไสข่อยบ่ได้เปิด
เจ้าเปิด
เปิดข่อยสตาร์ทรถ
มันเช้าหรอกมันดังขึ้นก็เมื่อวานนี่มันก็ยังดังเจ้าอย่ามาตัวขอยตะเวนปานนั้น
เอาอีหลีแม่แม่มว้าย
เปิดอีหยัง
เดี๋ยว สวัสดีค่ะ ผู้ใดร้อยเปิดเพลงมันไปออกอยู่รถ
กำลังฟังเจ้าของอยู่
ไปเหยียบแม่แม่แม่มก็มาป่วยหัวใจวายตายวันผีหลอกไปคือบ่ได้เปิดนะ
นั่นมันเปิดถึงใจหมูเฮาด้วยเดี๋ยวขอมาถือกล้องให้
เออ โอ้ยเดี๋ยวยกให้เลย แต่อย่าหัวเนาะเฮาก็ได้ <laughs> ไป รถบรรทุกอีหลีว่ะ ไปลูก เข้าไปลูก เออ เข้าไปอยู่ในนั้นนะ อย่าทะเลาะกันนะเนี่ย <laughs> อึ๊บ ไปลูก มีอีกไหม ของมีอีกไหม มาเข้าไปจะได้จัดลูก แม่แม่มเริ่มหอบถุงอีกแล้ว ใช่ละ
คืนเพิ่นจะบอกให้คุณแก่
ว่าเอาเสียบค่าไว้นั่นแหละ
ของแม่ใส่ละบ่
ว่าของแม่แล้วเอาใส่ทั้งหน้ากันเลย
นี่เอาไหมเราคงเราบ่หลาย
แม่น นี่เอามาลงนี่อีกก็ได้อีหยัง ฝ้าปิดเมิดมือพี่น้องมื้อนี้ มันตกอยู่จะได้ยินเสียงฝนบ่
ได้ยินเขาออกมาแล้วพอมันกินกาแฟป๊อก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 
เออ บ่ <laughs> มื้อนี้ได้นอนเต็มที่พี่น้อง นอนเต็มที่เต็มอิ่ม เพราะว่าระยะทางไกลๆเนาะ คันมื้อใด 100กว่า 170 180ก็วันหนึ่ง5ชั่วโมง 6ชั่วโมง เต็มที่นี่คือ6ชั่วโมงในการนอน แต่วันนี้นอน7กว่าๆอยู่7ชั่วโมงกว่า ไปจอบแม่ติ๋มก่อนนะ พอผมแล้วไป
ปิดไฟปิดแอร์เพื่อนนั้นนะลูก
เท็ดไป <laughs> น้ำล้นถังเพิ่นตัวนี้
โอ้ย เด็กแยงคน
พอหลอดโทรมาเมื่อกี้แม่เห็นบ่ ได้รับบ่พอหลอดโทรมา
ผู้ใดก่อน
พ่อหลอดโทรมาโทรกลับแล้วนะ วันนี้ลำเชิญทรงดวงวิญญาณเด้อเอาโทรหาเรานะ โอเคค่ะบอกแล้ว มื้อนี้มีลำสวดทรงดวงวิญญาณค่ะ อีหล่าเคยฟังแม่ติ๋มลำสวดทรงดวงวิญญาณไป
บอค่ะ
วันนี้จะได้ฟังค่ะ คลิปนี้ขนของบ่คลิปพี่น้อง เดี๋ยวเก็บตาตะบูตาหยังกัน ไปจัดอิหยังบ่ลงล็อกว่ะ โอเค จึ๊บ แม่แม่มีหยังมาใส่นี่อีกบ่เนี่ย
บอเบิดแล้ว
อันนั้นใส่ขึ้นหน้าบ่
เออเอาใส่เลยสินะ ที่หลับปิดแอร์น้ำ
เพราะว่าอันมันใส่ได้อยู่ไหม ส่งข่อยคือหลวมมันข่อยจ่อยลงบ่
โอ๊ยมันยืดตัวมูเขาซักดูนี่ข้างๆนี่ <laughs> โอ้ให้กำลังใจกัน
เข้าข้างเจ้าของ
มาแม่นบอกมาให้กำลัง
โอ้อันนี้บ่สุดที่เราซื้อมื้อเช้านี่
เออเสียไปใส่มือแรงเลย
บอกพี่แบงค์แล้วใช่ไหม
ยัง
ผ่านตา QC หรือยัง <laughs> เดี๋ยวซื้อไปพี่แบงค์ให้เราดีไซน์ให้แป๊บหนึ่งลูกปิดอันนี้ก่อน
แม่
อึ๊บนี่
อันนี้พวกหนูเฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
ถ่ายคลิปบ่คะ
ค่อยคลิป
นี่ทำไมขี้โพออก
ถ่ายให้แหน่แม่ไป
เดี๋ยว
เออเดี๋ยวนะจ๊ะ
เออโอเคเข้าใจ
สวัสดีค่ะ
แม่ยายติ๋มมาเด้อบ่มาข่อยสิหนีจากเจ้าแล้วเด้
เอาแล้วบ่ค่ะ
แล้วกำลังเก็บของแงวๆอยู่หั่นล่ะ
เบิ่งมื้อนี้หนูสิเฮ็ดทรงนี้ล่ะไปสืบสาว จะได้น่ารักน่ารัก
ตุ๊กตาคืออยู่ทางหลัง
เดี๋ยวแม่จะ
บ่ค่ะ
หน้ามันคืออยู่ทางหลัง
เอา
หันหลังมาเด้อนั่นอีหลีเด้
บ่ค่ะ
แม่จะถามมันนึงว่าของในห้องน้ำเก็บออกมาหมดหรือยัง
หมดแล้ว
มื้อนี้ให้
หูฟังอยู่ในรถตรงนี้นะ เห็นอยู่ใต้เบาะหูฟัง
หนูเก็บไว้ที่นี่แล้ว
เออจังซี่ได้ไหม
หัวบ่ได้สาวถ้าเบิ่งมื้อนี้ถือแบ่งพี่แบ่งด้าน
อาบน้ำอยู่แม่นบ่นี่
เอาก็สิว่าให้หนูพูดเด้อ
นี่เด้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 
อุ้ยอาบตะกอนหมูค่ะ
เอาบ่
แต่ว่ามื้อเช้าบ่ได้อาบ
บรรยากาศ
ว่าสิอาบแล้วนอนเลยนี่ เอาเสด็จแม่
เสียงจ้า ป้ากระเป๋าแม่ที่ไพ่ลงมาหลายอัน
กระเป๋าอีจิ
อีจิอีลิกิกเด็กยักในกางเกงแม่หล่นเออหนีบมือแต่ก่อน
เดี๋ยวค่อยอันชุดนอนเดี๋ยวค่อยเอา คนหวยกับกางเกงขาสั้นไปเปลี่ยน
มาเอาถุงนั้นมา เดี๋ยว
หมดยังหมดแล้ว
หมดแล้วไปแค่นั้นแหละไปอึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้ยคลิปนี้โคตรความหมดคลิปครับพี่น้อง
อายอายาเอาไปเอามาเพิ่มเติม
เปิดประตูให้
เนาะ
แล้วตัวละ
อุ๊ย
มันที่หลังเพื่อน
เดี๋ยวเปิดให้แป๊บหนึ่งนะโอ้ยพาพี่น้องวิ่นหัวแล้ว <laughs> ยางอ้อมรถอยู่ข่อยเครื่องถือกล่องอ่ะเปิดแล้ว
สัญญาไว้หลายยันอาย
นั่นแหละวางเลย
มันขอเพียงอายอย่าแปรผันผู้หญิงบ้านๆยังหารอพี่
ฝากพี่น้องคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ค่ะเจอกันหน้างานนะคะ
จ้าผมมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวยังก่อน
อย่าแย้ง
คนสามันเอาได้นะวันนี้
เกทับกันดีดีเดี๋ยวยับประเทศ